พามาเลาะตลาดในบ้านตลาดท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน โอ้มันอยู่วัดเนาะอยู่ โอ้ยคืองามแท้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สิพามาเบิ่งแม่น้ำ เบิ่งตลาดตลาดพุ่นน่ะ พุ่นตลาดเขาเจ้า
เบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ
เบิ่งความงามมัน
แม่น้ำโขง
เลี้ยวไปทางพุ่นมันแม่นภูเขาหรือว่าแม่นอิหยังพุ่น
ตลาดท่าอุเทน
พู้ย
สิพามาเลาะเบิ่งตลาดท่าอุเทนว่าสิมีหยังอู้สวยงามเบิ่งทางนั้นประเทศลาวเด้ภูเขาสลับซับซ้อนงามงามพุ่น
งามแท้พุ่น
เดี๋ยวเบิ่งไกลๆว้างามคัก น้ำก็ลดลงหลายแล้ว
เป็นภูเขาบ่พุ่น เป็นชั้นเป็นชั้นเลย
พุ่นน่ะมันสิมีเกาะกลางอยู่เกาะกลางน้ำ มันลดลงหลายหลายน้ำ แม่น้ำโขงอำเภอท่าอุเทนเมืองภูเขา
มันแม่นภูเขาหรือมันแม่นก้อนขี้ฝ้าพุ่นน่ะ
ภูเขาประเทศลาวนี่สลับซับซ้อนงดงาม ภูเขา เดี๋ยวไปไกลๆพุ่นว่าแม่นอัน คิดว่าจะได้เดินเห็นเบิ่งว่าไปเลาะตลาดนี่ ย่างไปฝนตกมาแต่เช้านี่ ตามมาสิพาไปเบิ่งบัดนี้ พุ่นน่ะอู้ยแม่น้ำโขง ตลาดท่าอุเทน สิพาไปเลาะตลาดได้บัดนี้ไปเบิ่งว่ามีหยังกิน แม่นภูเขาหรือว่าก้อนขี้ฝ้าพุ่นมางามแท้ ภูเขาบ่ เออสลับซับซ้อน งาม
หลังมานี่ประเทศจีนหมด
โอ้ มีเกาะกลางพร้อม แม่น้ำโขงเนาะ ทางนั้นเป็นประเทศลาวแม่นบ่ ทางนั้นเป็นประเทศลาวบ่ โอ้ย เฉพาะดอกพุ่น ประเทศลาวเฉพาะ ตัวนี้เสียงนกก็ได้ มันเขาเจ้ากำลังข้ามมา ขนของข้ามมาขายตลาดท่าอุเทน ไปก่อนโลดเด้อ เดี๋ยวรับไป
เบิ่งเรือประเทศลาวเพิ่นกำลังเอาของมาขายเพิ่น กำลังข้ามเอาของมา
เบิ่งเรือ เขาเจ้าเอาของมาขาย
คันแรกเด้นี่
ตลาดท่า
ตอนนี้มันก็ประมาณ 3 โมง คันแรก สิมีสามสี่คัน
ประเทศลาว
ข้ามมาขาย
ถ้าเราว่าแม่น
เข้าไป เข้าไป ไปเบิ่งว่าเขาเจ้าเป็นหยังไง
บ่เคยมา แต่มาเทื่อแรก น้ำลดลงหลาย เบิ่งมีอันเกาะกลาง เกาะกลาง ตลาดเขาเจ้าเริ่ม 2 โมง แล้วเขาเจ้าก็กำลังทยอยมา ทางนั้นก็สิเป็นประเทศลาว ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเขาเจ้าขนของมาขายแล้วบ่ พู้น ไปเบิ่ง แล้วสิพาไปเบิ่งมีหยัง ไอ้เปิดหอยหยังนี่
หอยนาแม่
โลเท่าไหร่
50
40
50
โอ้ 50 โลละ 50 อันนี้มันนี่โลเท่าไหร่
อันนี้ก็80
โอ้
งามๆแน่
อุ้ยกระปู
ปูถุงละ50
ถุงละเท่าไหร่ละแบบนี้
ถุงละ50 บาท
นี่บ่โอ้ ตัวนี้น้อยเนาะไม่ใช่ตัวแม่เนาะ
งามๆ ที่เมื่อคืน
ยังไงเดี๋ยวก็ได้หลาย อันเป็นจานอยู่ในจานเท่าไหร่เสน่ห์
50 บาทจานละโลค่ะ
จานละกิโล นี่ก็50 บาทวะนี่ <laughs> ก็คอใหญ่ จานละโลละโล
จานละโลแม่จานละ50
โลละจานจานละโล
อันนี้กลัวแล้วนี่
อันนี้คั่วแล้ว โลเท่าไหร่คั่วแล้ว
50 บาทคือกัน
50 บาทที่กัน
50 บาทคือกันนี่กลัวแล้วตัวนี้